สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมือนี้มาทำคลิปชนคลิปนะครับผมระหว่างบั้งไฟแสนค่ายเจ้าสัวน้อยครับปะทะโพเจริญนะครับผมเป็นที่เด็ดของคู่โจทั้งสองบังเลยนะครับผมมารอลุ้นรอเชียร์กันเลยนะครับผมไผเป็นไผครับเริ่มกันที่เจ้าสัวน้อยครับ
ทำเวลาได้หลายๆ
เจ้าสัวน้อยครับ
ขอให้ทีมงานเจ้าสัวน้อยจงโชค สาม สองหนึ่งไป ไปลูกพ่อ ดันไปลูกอ่าเจ้าสัตว์ตัว
เจ้าสัวน้อยนะครับที่รี่เลยนะครับ
ที่นี่เลย
เจ็ดทีนะครับสปีดโตนออกจากฐานเนียน อ่ะจุดหมายปลายทางรอ
เสียงคำรามคือกล้อง เจ้าสัวน้อยเป็นผู้สั่งสรรค์
ครับ แค่นี้อันยึดรุ่นสองถุงนี่เอาเงินไปจ่ายน้ำไผ่สองร้อยนี่
ห่วย จังหวะเด้อเพราะว่าท่าน ไปใส่หมอออกไปให้เลยบอก
เริ่มเบียดเริ่มเบน ยังบางยังเขา ล้างให้สะอาดเนี่ย ล้างให้สะอาด
ก็ไปต้องให้ความสนใจน้ำนะครับไปความสนใจกับทางบังไฟอยู่บนกลางอากาศได้ทันเด้อ
เอา เอาไหล
เบาไหลเบาไหล
<laughs> เบาไหลเบาไหล
เบาไหลเบาไหลเขาไป
<laughs> เบาไหลเบาไหลเผาไปนะครับผม รอลุ้นกันนะครับ
ไฟลุกเบา
มีไฟลุกว่าบ้าอีกแล้วนะครับ
มือจอบเปิดทุกท้าย ดันหัวลงไปหมุนรอบพอประมาณ หางดี
ตบมือสวดๆแล้วนะครับหางดีก็ตบมือแล้วนะครับ รอลุ้นกันครับเจ้าสัวน้อยเป็นกำลังใจให้นะครับ
อาการของเจ้าสัวน้อย
เบาดีแล้วนะครับ
ที่จังหวะในการโยกการแต่งตัวบอเลิกงานนะครับ ฝ่างาม ฝ่างามองศา ดี
มาถึงตำแหน่งนี้นะครับหางเบา
หางเบานะครับ
นิ่มครับ
นิ่มนะครับ
ครับตามชัดเจน
ก้วนปุ่มๆ
นิ่ม เจ้าวนละเบาเลยแก้วเอง ตอนแรกคือโคมัน เคลื่อนโตอยู่เหนือกลุ่มคนตัวเองนะครับขยับตามกลุ่มคนไปเลยนะครับ บอวน ขวางตัวได้ หลุดจากเมฆขาวมาเป็นฝ่าพื้นเดียว เบิ่งเวลาให้ในเรื่องว่าไหนเนี่ย
เออไปไปไปเรื่อยๆนะ
ขวากลุ่มคนนะครับแต่กลุ่มคนประมาณหนึ่งว่าอันหนาทางผู้บรรยายนะครับ
เป็นไรเพิ่มทาง
ความสนใจนำ จะได้ทำไหนก็ค่อยว่ากันละ
เอาละครับเป็นแต่ว่าดีนะครับเจ้าสัวน้อย
คงเส้นคงวานะครับเจ้าสัวน้อยครับ
ลอยตามลมเคลื่อนตามลมเบาๆสองร้อยกับสามสิบคะแนนสะพานไปแล้ว
ก็ยังเบาได้อยู่นะครับ เคลื่อนตามลมนะครับ
อีกร้อยสามสิบ
ลุ้นต่อครับ
นี่ท่าน
ร้อยห้าคะแนน
แจมแจมแจงแจงเลยนะครับจุดที่แท่นอยู่ได้พันคนนั้น ปล่อยมาได้ได้
ว่าแจ้งแจ้งนะครับ
ป่าทุกที่จากนี้ ลีลาการลงมายังเหมือนเดิม ขาวเต็มเต็มแจ้งแจ้ง ห้องป่ามันเริ่มเต็มเต็มเริ่มโต๊ะเข้าไป หมดรอบจากป่าดำน้ำเงินเป็นผ่าเท้า แน่นอน สี่สิบพันไป หกสิบได้กินตอนบังนะครับ สบายใจในตอนตัดสิน ห้าสิบพันไป โอ้ไล่ออกล่างออกล่างญี่ปุ่นมันครับเลย อาจจะมาประเมินนะครับท่าน เจ็ดแปดเก้าหกสิบพันไป ชัดเจนนะครับผมขอกระทบเลยนะครับ เริ่มกระทบ ตามลงมา ตึ้ง สามร้อยเจ็ดสิบ
เจ้าสัวน้อยสามร้อยเจ็ดสิบนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ
เป็นยังไงครับเจ้าสัวน้อยสามร้อยเจ็ดสิบคะแนนนะครับผม สวยงามมากๆผ่านนะครับผมบั้งไฟผ่าน มาต่อกันที่โพเจริญนะครับผม
ขึ้นสูงลงกระตาพัฒนาหลายๆและที่นั่นโพสจะเริ่มตรงตรงดีตามต่อมือไป
โอ้ที่รี่เลยนะครับ ที่รี่เลยนะครับเรามารอลุ้นกันว่า
เอาหาผมถึงก็ ไปเขาไว้เราหาต้องขวา ไปขวาเลย
ใช่ เขาเห็นได้ไงครับลุงหลอดไม่เห็น ลุงหลอดเห็นอะไรปลิวลงมาลุงหลอดหลบเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไหล
ใช่อ่ะ
โยกตีเรียบร้อย
เขาเคยเห็น
พอประมาณ
เขามันบังควนเนาะ พอลุงหลอดไม่เห็นเมื่อกี้ เห็นอะไรลุงหลอดหลบเมื่อกี้นึกว่าอะไรตกลงมาใส่กล้องครับ
เอามาครับกำลังที่เหนืออยู่เหนือ ตัวล่างลงไปเรียบตัวนะครับว่าคิดว่าโปรยปลาย เออใจเย็นๆสบายๆนะครับ จะ
มันตกมาใส่บางหันคือก็โดนลบ <laughs> เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับ
เลขหมายทางสองนาทีผ่านไป เดี๋ยวไปเห็นนะครับ คนละตัว ครับชัดเจนเนี่ยเป้าชัดเจนนะครับ โอ้ ร้อยสี่สิบห้าแน่ เอาชัดเจนนะครับตรงนี้
บ่ยังเห็นนี่ครับ
ชัดเจนครับ ติดวัดจากเด้อเอาละเด้อ
ควันจางๆครับ ร้อยหกสิบผ่านไป มีคนชี้อยู่ครับ ชี้ขึ้นไป เราไปดูกันครับ
ลงบ่ไกลพี่น้องลงบ่ไกลคนเจอพี่น้อง เบาได้แค่พอสูงนะครับลงกันไปน้ำลงกันไปน้ำ สองร้อยพันไปพันติดไม่อีกแล้วนะครับ
ฮอดฮอดไปแล้ว
ให้ความสนใจนะครับเด้อ
ชี้ง่ายเห็นปะ หรือว่าเห็นแล้ว
หางจากมีความเมาเท่าเมฆกับเท่าไล่ ไล่ หัวป่าเท่าไล่วางขึ้นไปนี่พี่น้อง เท่าอยู่ฝั่งขวานั่น จ้องพอว่าเลยพี่น้องเห็นว่าจ้องตรงโน้นเห็นว่าในยึดอีกสองว่า ตั้งยึดกลางช่องนะครับ
สองร้อยเศร้า สองร้อยเศร้าอยู่นั่นอีกสองร้อยนั่น เบิ่งก็โลด
สาม
เจ็ดสิบขึ้นแผลเดียว
สามตัวแล้วครับสามตัวลงมาแล้ว
ขึ้นแผลเดียวเจ็ดสิบขึ้นแผลเดียวเงินสด มาเงินสดนี่เงินสด
ด้านซ้ายไอ้หัวด้านซ้ายหางด้านขวานะครับ ฝาดำๆตั้งๆนั่นเป็นแพ้ไล่ทางมัน รูปร่างแบบนี้แพ้ป๊บเป็นนะครับ แพ้ป๊บเป็นพี่น้อง ขีดไล่ทางไอ้รอดไอ้รอดเบิ้งไม่ได้น้องได้รอด
โอ้ยสบายใจโอนมาพี่เลยก็ได้ นี่ท่านนี่เห็นชัดเจนนะครับโอนมาโอนมา สองร้อยแปดสิบคะแนนผ่านไป
ตั้งพี่น้องเห็นซากมันบ้านั่นมันนี่คือซากว่าดีเลยอันพับแวบแวบแวบลงมาเหนือแวบแวบขึ้นไปนะพี่น้องนั่นนั่นละ นี่ สามร้อยพันไป บอกเลยเลยนะครับว่าเลขหกสิบนี่ไปมาก ชัดเจน
พี่น้องเนาะ
เบิร์เลย เบานะครับโอนนะพี่โอนนะพี่
เอาไอ้รอดไปเลยนะครับไอ้รอดไปเลย
เบิร์นะครับนี่ให้ความสนใจ ขาวแจ้งๆนะครับอีกประมาณหนึ่งว่าจะกระทบ ยี่สิบพันไปอีกยี่สิบก็น่าจะมีปัญหานะครับ เออสบายใจนะครับนั่นขาวแจ้ง เปิดเลยนะครับสามสิบพันไป
บั้งไฟมันอยู่ไกลซูมไม่เห็นนะครับ
แน่นอน
ไกลนะครับ
เบา
เบานะครับ
บั้งไฟเบา
พี่เขาชี้ให้เห็นนะครับแต่ไกลเราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ
สี่สิบพันไป รูปร่างแบบนี้หกสิบนี่มันแตกไปไหมนะครับ เนี่ย เอาแจ้งนะครับเดี๋ยวลองเบิ่งเลยได้ทุกวีนะครับชัดเจนห้าสิบแล้ว ปูน ออกมาฝ่าขาวพื้นเดียวนะครับแน่นอนสบายใจได้นะครับกลางฝ่าขาวเลยบ่ต้องห่วงในที่จุดน้ำตาลสองจุดเนี่ย รับนี่เห็นเลยนะครับนี่ จากเคลื่อนตัวเขาจุดน้ำตาลสองจุด เคลื่อนตัวนะครับลดผ่านลงมา ลดระดับตามลงมา ตึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า ชัดเจนนะครับเนี่ยผมฟันตรงในอากาศแล้วนะครับพี่น้องเบิ่งเอาว่า
โพเจริญนะครับสามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับขอบคุณที่ติดตาม
เจ็ดสิบห้า
ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ
เป็นจังไดครับ เจ้าสัวน้อยได้สามร้อยเจ็ดสิบคะแนน โพเจริญได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนครับผ่านแค่ห้าวินะครับห่างกันแค่ห้าวินะครับโพเจริญชนะนะครับผมสุดยอดมากๆนะโพเจริญนะครับผ่านไปสองร้อยคะแนนนั่นนะ เบาได้แต่บ่สูงนะครับใจหายแล้วครับเซียนพันไหลนะครับเซียนพันอย่างดีใจ บังไฟมันไปไกลเห็นตัวหน่อยมันก็คือองศาต่ำนะครับแต่ว่ามันอยู่ไกลๆผมครับ บ่ลงจักเทือนะครับผมรุ่นไปเรื่อยๆจนผ่านคะแนนเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดมากๆครับ เสียมวนครับเจ้าสัวหน่อยกับโพเจริญครับเป็นบังไฟเก่งทั้งคู่นะครับผมลุงหลอดเห็นอยู่ใส่กันไรอยู่หันแล้วครับผมแล้วจะโศกตามานนะครับผมเชียร์มวนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับลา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 